ทาพิคเวอริยะสาวโกปฏิจัสมุปาทันเยวะสาธุการเยนิโสมณสิกาโรติพิขุกทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวิตในนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยกคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปาทนั้นเทียวดังนี้ว่าอิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งน,นี้มีสิ่งน,นี้ย่อมมี ยิมสุป,ปาทาอิทางอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งน,นี้สิ่งน,นี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติอิทางนาโหติเมื่อสิ่งน,นี้ไม่มีสิ่งน,นี้ยังไม่มีอิมสานิโรธาอิทางนิร,นรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งน,นี้สิ่งน,นี้จึงดับไปยาทิทางได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชาปัจยาสังขารา เพราะมีตวิชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขารักปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามารูปะปัจจัยาสลายตนะนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาอสุเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจยาปัญหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีปัญหาปัญหาปัจจยาอุปาทานนั้นเพราะมีปัญหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปทานอุปาทานะปัจ,จยาภาวเพราะมีอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีพภพพระวปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจ,จยาชะลามารณะโสกะปิเทวะทุกขโทมนตสอุปายาสา,าสามพวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามารณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนะอุปายาสาทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเอวเมตรสัตเกวะลัสะัทุกขขันธสัตสมุทยโหงติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชาย,ยะตะเววะ เสสะวิราคะนิโรธาสังขาระนิโรโทเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังขาระนิโรธาวิญญาณนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโทเพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาขัสสะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งขัสสะขัสสะนิโรธาเวทนานิโรโทเพราะมีความดับแห่งขัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาปัญหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งปัญหาปัญหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งปัญหาจึงมีความดับแห่งอุปาทานอุปาทานะนิโรธาภาวะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภาวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชะามรณงโสกะริเทวะทุกขะทมนัสอุปายาสานิรุชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแ,แลชะลามรณงโสกะปิเทวะทุกขะทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้นเอวเมตาสะเกวลาาัลลสัจตุขะสันขาสาัจนิโรโทโหติติความดับลงพร้อมแห่งกองทุกขั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้